สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะวันนี้นะคะเห็นฝนมาในรูปแบบนี้นะคะก็สวยงามตามแบบละครไทยเลยนะคะสำหรับช่วงนี้อเจ้ากำลังมาแรงอีกแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะที่เป็นภาคต่อของละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนั่นเองค่ะซึ่งในละครเรื่องนี้นะคะเขาก็ได้พูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติไทยของเราในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะแต่วันนี้ค่ะเดินสายมูของเราขอกลับมาที่รายการของเราก่อนนะคะเดินสายมูคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะที่ YouTube RMUTP Live ค่ะวันนี้นะคะฝนขอหยิบยกเอากระแสของละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังสายมูทุกท่านนะคะอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพรหมลิขิตเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวของสายมูค่ะแน่นอนนะคะว่าวัดวาอารามต่างๆที่ถูกปรากฏอยู่ในละครนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงสายมูหลายๆท่านก็อาจจะมีการเดินทางไปตามสถานที่ตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อไปขอพรได้ด้วยเหมือนกันอย่างวันนี้ค่ะฝนจะพาคุณผู้ฟังนะคะไปกันที่ศาลเจ้าพ่อเสือวัดโพธิ์ประทับช้างตามรอยละครพรหมลิขิตค่ะเมื่อพูดถึงละครเรื่องของพรหมลิขิตแล้วนะคะออกอากาศครั้งแรกนะคะเมื่อพักตอนที่2นะคะครั้งแรกในวันที่18ตุลาคมเรียกได้ว่ากระแสตอบรับค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังได้รับคำชื่นชมนะคะจากแฟนๆละครแล้วก็นักวิจารณ์กันค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะพร้อมกันนี้นะคะแม่หญิงการะเกดก็ยังได้ปลุกกระแสชุดไทยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลายๆคนเวลาไปเที่ยววัดวาอารามต่างๆที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะพร้อมใจกันนะคะแต่งกายชุดไทยไปถ่ายรูปย้อนรอยตามละครพรหมลิขิตกันนั่นเองซึ่งกระแสนี้นะคะก็มีมาตั้งแต่แบบละครบุพเพสันนิวาสแล้วนะคะแล้วก็ตามมาจนถึงละครพรหมลิขิตเลยทีเดียวค่ะแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะคะที่ค่อนข้างจะถูกพูดถึงเป็นอย่างมากแล้วก็ พูดถึงกันค่อนข้างจะบ่อยเลยนะคะก็คือพระเจ้าเสือหรือว่าหลวงสรศักดิ์นั่นเองโดยรับบทนะคะโดยนักแสดงมากฝีมือค่ะก็คือคุณก๊อตจิรายุตันตระกูลที่เรียกได้ว่าตีบทพระเจ้าเสืออย่างแตกกระจุยกระจายเลยก็ว่าได้นะคะในภาคแรกเนี่ยที่เป็นละครบุพเพสันนิวาสนะคะก็ค่อนข้างจะเป็น character ที่อบอุ่นนะคะดูแล้วน่ารักมากๆเลยแต่ว่าในภาคที่2เป็นภาคต่อเรื่องของพรหมลิขิตนี้ค่อนข้างจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ทีเดียวว่าค่อนข้างจะโหดร้ายทีเดียวนะคะถึงแม้ว่าจะปรากฏตัวไม่มากในภาคที่2นี้นะคะแต่ว่าก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะ พระเจ้าเสือหรือว่าพระเจ้าสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีหรือว่าหลวงสรศักดิ์หรือว่าเดื่อนะคะเป็นมหากษัตริย์องค์ที่ 29 แห่งอาณาจักรอยุธยาค่ะแล้วก็ได้ชื่อนะคะว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ดุร้ายอย่างมากในประวัติศาสตร์เลยซึ่งต่อมาค่ะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะคะทรงวินิจฉัยพระนามพระเจ้าเสือนะคะว่าเป็นสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 เรื่องราวประวัติความเป็นมานะคะของพระเจ้าเสือข้อมูลส่วนใหญ่ก็มีการบอกมาด้วยนะคะว่าพระองค์ท่านไม่ได้สืบสายโลหิตจากพระเพทราชาค่ะแต่ว่าทรงเป็นพระราชโอรสลับนะคะในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกับพระสนมนั่นเองในบ้านเกิดนะคะหรือว่าสถานที่ที่ประสูติของพระเจ้าเสือในปัจจุบันนะคะก็คือที่บ้านโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะแล้วก็มีตำนานเล่าขานกันมาด้วยนะคะเขาบอกกันว่าในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระองค์นะคะได้เสด็จไปนมัสการพระพุทธชินราชระหว่างทางค่ะนางสนมเนี่ยก็ได้เกิดเจ็บครรภ์ขึ้นมาแล้วก็คลอดทารกเพศชายตรงลานระหว่างต้นโพกับต้นมะเดื่อทรงให้นำทารกน้อยนะคะไปฝังเอาไว้ที่ใต้ต้นมะเดื่อแล้วก็ทรงพระนามนะคะว่าพระเจ้าดอกเดื่อตามชื่อของต้นไม้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะในปีพ.ศ. 2246 ค่ะพระเจ้าดอกเดื่อหรือว่าหลวงสรศักดิ์นะคะก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ก็คือสมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดีหรือที่รู้จักกันดีนะคะในชื่อของพระนามว่าพระเจ้าเสือนั่นเองค่ะปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมคะจังหวัดพิจิตรเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองชาละวันค่ะได้สร้างศาลสมเด็จพระเจ้าเสือเอาไว้ที่ตำบลโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างด้วยค่ะเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระเจ้าเสือนะคะที่เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราภายในศาลสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะก็จะประดิษฐานรูปเคารพของพระเจ้าเสือนะคะที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดพิจิตรค่ะและก็ผู้ที่เลื่อมใสทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะโดยแต่ละวันค่ะก็จะมีประชาชนนะคะเดินทางเข้ามากราบขอพรศาลดังกล่าวกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวค่ะและเมื่อบนบานศาลกล่าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะถ้าได้ สิ่งที่ต้องการแล้วค่ะ คนก็จะนิยมมาเดินทางแก้บนนะคะด้วยรูปปั้นไก่ชนซึ่งสมเด็จพระเจ้าเสือนั้นทรงโปรดกีฬาตีไก่ชนแล้วก็ชกมวยเป็นอย่างมากผู้ที่บนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จดังที่ขอไว้นะคะก็เลยมีการนำรูปปั้นไก่ชนนะคะนำมาถวายให้กับที่ศาลเจ้าพ่อเสือแห่งนี้นั่นเองค่ะขออภัยค่ะเป็นศาลพระเจ้าเสือนะคะนอกจากนี้แล้วค่ะทางอำเภอโพประทับช้างนะคะก็ยังได้มีการจัดประเพณีบวงสรวง ดวงพระวิญญาณขึ้นนะคะในช่วงระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นประจำในทุกๆปีด้วย โดยจะมีการเล่นไก่ชน มีการชกมวย มีการรำแม่ไม้มวยไทยค่ะ ถวายกับศาลด้วย เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าเสือด้วยนั่นเองค่ะ ขณะที่บริเวณสถานที่ประสูติของเด็กชายเดื่อนะคะ ในอดีตนั้นพระเจ้าเสือได้ทรงสร้างวัดข้างต้นโพใหญ่ แล้วก็พระราชทานนามวัดนี้นะคะว่าวัดโพประทับช้างนั่นเอง เพื่อเป็นอนุสรณ์นะคะว่าบริเวณแห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ประสูติของพระองค์ค่ะ วัดโพประทับช้างค่ะคุณผู้ชมคะจะตั้งอยู่ที่อำเภอโพประทับช้าง นอกจากจะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองพิจิตรแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังเป็นโบราณสถานที่มีความเก่าแก่อายุมากกว่า 300 ปีแล้วนะคะ วัดแห่งนี้ค่ะสร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2242 ถึง 2244 ปัจจุบันก็ได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นโบราณสถานสำคัญของเมืองชาละวันไปแล้วด้วย ภายในวัดโพประทับช้างค่ะ มีสิ่งสำคัญก็คือพระอุโบสถ โครงสร้างก็จะออกก่ออิฐถือปูนนะคะ มีกำแพงล้อมรอบ2ชั้น เป็นศิลปะแบบอยุธยาตอนปลายค่ะ ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีเฉลียงยื่นออกมา แสดงให้เห็นนะคะว่าเป็นวัดหลวงนั่นเอง มีการสร้างมุขเด็จนะคะ เอาไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ ยามเมื่อเสด็จประพาสมาที่วัดแห่งนี้ ที่จะออกมาพบปะกับประชาชนบริเวณมุขเด็จนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมภายในพระอุโบสถกันนะคะ เราก็จะมองเห็นพระปรางที่ยังคงหลงเหลืออยู่ให้เห็นบ้างนะคะ ก็จะมีลักษณะฐานสี่เหลี่ยมย่อมุม 28 ตั้งอยู่บนฐานค่ะ ทั้ง4ด้านเจาะช่องรูปกลีบบัว ถัดขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วอกไก่ ส่วนเรือนธาตุนะคะ ก็จะรองรับส่วนยอดของพระปรางที่ซ้อนแบบลดหลั่นกันขึ้นไปค่ะ ส่วนด้านนอกของพระอุโบสถค่ะ ก็จะประดิษฐานแท่นเสมาพร้อมกับใบเสมาทั้ง8ทิศ ใบเสมาจำหลักนะคะ จากสารหินทราย เป็นตัวเหงานกเปลวนะคะ มีแถบเส้นขนาดใหญ่เท่าของเสมา ตกแต่งด้วยรูปขนมเปียกปูนหรือว่าบริเวณกลางใบเสมาค่ะ ภายในพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยา เป็นพระประธานประจำพระอุโบสถของวัดโพประทับช้างแห่งนี้ค่ะและนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของแหล่งท่องเที่ยวตามรอยละครพรหมลิขิตนะคะ ซึ่งก็ต้องตามไปดูกันต่อนะคะว่ากระแสของละครเรื่องนี้เนี่ยจะเปรี้ยงปร้างจนก่อให้เกิดกระแสการแต่งชุดไทยนะคะ ตามเที่ยวตามรอยพรหมลิขิตเหมือนเมื่อคราวละครบุพเพสันนิวาสกันหรือไม่นะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยละครก็อาจจะเดินทางมาถึงแบบครึ่งทางแล้วนะคะ กระแสก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะไปรู้จักกับพระเจ้าเสือมากขึ้นนะคะ ก็ไปย้อนดู ละครเรื่องพรหมลิขิตในช่วงนี้กันได้เลยนะคะกำลังออกอากาศอยู่ทางช่อง 3 นี้เองค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ ที่ฝนได้รวบรวมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ จากเว็บไซต์ manageronline.com ด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและรายการเดินสายมูแล้วนะคะ พบเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าผ่านทาง YouTube RMUTP Live ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ